ค่ะหลวงพ่อนมัสการแล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ คือเมื่อกี้ฟังยานหรือว่าพระสูตรที่หลวงพ่อพูดอะค่ะ อยากทราบชื่ออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อเป็นสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร มหาสติปัฏฐานสูตร จริงๆเคยอ่านมาแล้วแหละว่าสูตรเนี้ยมันพูดละเอียดมากเลยในเรื่องของการรู้เนาะ เพราะว่ามันเริ่มต้นเนี่ยเช่นรู้กายเนี่ยก็บอกว่ามี เอ่อให้มีสติรู้กายเช่นเมื่อกายเดินนะเมื่อเดินก็ให้รู้ว่าเราเดินคือพูดถึง เหมือนกับว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยถ้าพูดถึงหมวดกายก็จะพูดเรื่องกายเนาะตั้งแต่อานาปานสติเรื่องลมเนี่ย แล้วก็มาบอกถึงว่าให้มีสติรู้นะเมื่อลมเข้าลมออกก็ให้รู้ ถ้าอิริยาบถแบบพระก็คือเรื่อง กายกายหยาบเนี่ยกายเดินยืนนั่งนอนก็ให้รู้ แล้วก็อิริยาบถย่อยเรื่องการคู้การเหยียดการเคลื่อนไหวการก้มเงยเดินหน้าถอยหลัง เหลียวซ้ายแลขวาอะไรเนี่ยนะการดื่มกินพูดคิด ก็ให้รู้เนี่ยเหมือนกับว่าในพระสูตรเนี่ยสอนแต่เรื่องว่าให้รู้ต่อสิ่งที่มีอยู่นะแล้วก็เห็นสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเกิดขึ้นบ้างเสื่อมไปบ้างก็เพียงแค่รู้แค่เห็นนะ ทีนี้ถ้ารู้แล้วเนี่ยรู้เนี่ยมันก็ได้แต่รู้มันก็ไม่ได้ติดไม่ได้ยึดอะไร ก็เลยเออก็ชัดเจน มีเยอะนะลองลองไปศึกษาดู
ค่ะหลวงพ่อคะหนูมีข้อสงสัยอะค่ะไอ้ถ้าสมมติรู้แค่ตรงรู้ รู้เหมือนที่พระสูตรบอกหรือว่า หลวงพ่อบอกตรงตรงนี้แล้วอะค่ะคือเราก็แค่อยู่กับรู้ตรงนี้ไปแล้วสุดท้ายแล้วกิเลสมันก็จะละเองความหลงผิด มันก็จะหายเองใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นที่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มก็นอกจากอยู่กับรู้แล้วก็เห็นทุกสิ่ง
อ่าใช่
เป็นไปตามนั้นแค่นั้นใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อ่าใช่รู้คือรู้ทุกสิ่งเช่นถ้าพูดถึงเรื่องกิเลสเนาะ พอกิเลสเกิดปั๊บเนี่ยก็มีการก็เรียกว่าจะใช้คำว่าเห็นก็ได้รู้ก็ได้เนาะ อ่าพอกิเลสเกิดปั๊บรู้นะพอกิเลสดับไปก็รู้เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ย มันทำอะไรกับรู้ไม่ได้เพราะว่ามันรู้ไปแล้วแต่ถ้าลองไม่รู้สิกิเลสมันก็จะครอบงำจิตใจเนาะอ่าเพราะนั้นเนี่ยขณะที่รู้เนี่ยมันครอบงำไม่ได้เพราะมันมันรู้อยู่เออมันรู้อยู่เงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนคนอุปมาเนาะเหมือนคนร้ายเข้าบ้านเนาะ คนร้ายเนี่ยมันกลัวมากนะกลัวกับการการเห็นของเจ้าของบ้านเนาะกลัวเพราะฉะนั้นมันจะแอบมาตอนที่เจ้าของบ้านไม่รู้ไม่เห็นมันจะมาแล้วก็มันก็ขโมยไป แต่ถ้าเจ้าของบ้านรู้อยู่เห็นอยู่ ขโมยมันไม่กล้าเข้าก็เหมือนกับกิเลสเลยกิเลสเนี่ยถ้ามันมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้ารู้แล้วว่าเป็นกิเลสอ่ะกิเลสก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะล่วงหายไป ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
ใช่ ที่ของกิเลสเนาะกิเลสเนี่ย กิเลสตัวที่ ที่เป็นกิเลสที่ที่ที่เป็นแบบอะไรนะ หลวงพ่อใช้คำว่างี้ก็ได้ ที่เป็นพ่อแม่ของกิเลสอะนะตัวใหญ่จริงๆอ่ะคืออวิชชาเนาะ นอกนั้นเนี่ยเป็นลูกๆมันหมดเลยเป็นเป็นลูกบ้างเป็นหลานบ้างคือตัวเล็กๆอ่ะกิเลสเล็กๆเนาะเช่นเช่นความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเงี้ยพวกนี้เป็นเป็นกิเลสแบบปลายแถว แต่ถ้ากิเลสตัวใหญ่นั่นเขาเรียกว่าอวิชชาคือไม่รู้ เนี่ยเหมือนมันบอกเลยนะขณะใดที่ไม่รู้เนี่ยนี่มันเป็นอวิชชาแต่ถ้าขณะใดที่รู้ตามความเป็นจริงในปัจจุบัน ตรงเนี้ยเท่ากับว่า ดับกิเลสได้คือไม่มีกิเลสให้เกิดนะแต่เนื่องจากว่าการรู้บางทีมันรู้บ้างไม่รู้บ้างเนาะกิเลสต้องเกิดก่อนแต่พอเกิดก่อนปั๊บเกิดปั๊บรู้ปุ๊บอย่างเนี้ยเท่ากับว่ารู้เท่าทัน กิเลสก็ทำอะไรไม่ได้นะ ทีนี้หลวงพ่อที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อค่อนข้างจะเน้นเรื่องกิเลสตัวใหญ่คือ ให้มารู้เท่าทันนะเท่าทันเท่าทันอะไรเช่น สมมติว่าเนี่ยระหว่างเราสนทนามีการพูดคุยกันว่าเนาะ เอ่อเช่นเรื่องการปล่อยวางกันแล้วกันเนาะเพราะจริงๆพระพุทธเจ้าสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ปล่อยวางสิ่งทั้งปวง แม้กระทั่งให้ปล่อยวางอะไรให้ปล่อยวางขันธ์ห้าเนาะ ให้ปล่อยวาง สิ่งที่มันไม่ใช่ขันธ์ห้าเช่นให้ปล่อยวางธรรมทั้งปวงหมายถึงว่าธรรมที่เป็นทั้ง เอ่อที่เป็นสังขารทั้งไม่ใช่สังขารนะ เช่น ปล่อยวางอะไรนิพพานอ่ะนิพพานยังท่านไม่ให้ยึดเลยเหมือนกับว่าเพราะ ท่านบอกว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นก็แปลว่า ธรรมที่เป็นฝ่ายที่เกิดทุกข์ที่มันเป็นทุกข์ก็ไม่ควรยึด ส่วนธรรมที่สูงสุดแล้วที่มันพ้นทุกข์ไปแล้วท่านก็บอกว่าก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะนั้นธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นคือไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทีนี้ถ้าสมมติเราฟังพระสูตรนี้ แล้วทีนี้พอฟังเสร็จแล้วพอเราไม่เข้าใจอ่ะเนาะพอเราไม่เข้าใจเสร็จแล้วเราก็จะถามกับตัวเองว่า ทำไมเรายังมีทุกข์อยู่ทำไมเรายังมีทุกข์อยู่ทำไมเราวางอะไรไม่ได้ ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นอวิชชา นะทำไมเรียกว่าอวิชชาเพราะ ความจริงอ่ะพระพุทธเจ้าท่านสอนแต่เรื่องขันธ์ห้าเนาะว่าขันธ์ห้า มันก็ไม่ใช่เรานะ แต่ด้วยความหลงด้วยความไม่รู้ก็เลยไปไปยึดถือขันธ์ห้ามาเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นเรา แล้วก็บอกว่าทำไมเราไม่พ้นทุกข์เสียที จริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้เกิดมาเนาะมันมีแต่ขันธ์ห้าคือมีสังขารที่มันเกิด แล้วสังขารมันก็เป็นทุกข์เนาะทุกข์เจ็บทุกข์ปวดทุกข์เมื่อยทุกข์อะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่รู้ว่านั่นน่ะมันเป็นทุกข์แล้วเลยไปยึดขันธ์ห้ามาเป็นตัวเป็นตน พอยึดเสร็จแล้วมันก็เป็นเราสิใช่ไหมแล้วก็บอกว่าทำไมเราไม่พ้นทุกข์เสียทีทำไมเรามีทุกข์ หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีวิชาคือรู้แจ้งในขันธ์ห้าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่หลงไปยึดถือขันธ์ห้าให้เป็นตัวเป็นตน เมื่อไม่หลงยึดถือขันธ์ห้าให้เป็นตัวเป็นตน เท่ากับว่าความเป็นเราก็ไม่มี เมื่อเราไม่มี แล้วใครจะทุกข์อ่ะ ก็ไม่มีผู้ทุกข์ ก็มีแต่ขันธ์ห้าที่มันเป็นสภาพของมันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะนั้นเนี่ยไอ้ความเข้าใจผิดไอ้ความไม่รู้ตรงนี้แหละ จึงเหมือนกับว่ามันมีเราขึ้นมา แต่ถ้ารู้อย่างแจ่มแจ้งว่าอ๋อมีแต่ขันธ์ห้ามีแต่สิ่งเกิดสิ่งดับ ไม่มีเราแค่นี้ไม่ต้องบ่นแล้วว่าทำไมเรามีทุกข์ไม่ต้องบ่นเพราะว่ามันไม่มีเรา ก็เลยจบมันจบตรงนั้นแหละจบตรงที่รู้แจ้งคือไม่มีอวิชชาแล้วมีแต่วิชชา นี่หลวงพ่อหลวงพ่อพูดย่อๆหนูพอเข้าใจไหมหนูที่ถามเมื่อกี้
ค่ะค่ะเข้า เข้าเข้าเข้าใจค่ะเข้าใจมากๆอะค่ะหลวงพ่อค่ะ
อืมอืม
นั่นก็คืออวิชชาตัวใหญ่ก็คือการหลงว่ามีตัวเรา ใช่ไหมคะ
ใช่ อืม มันหลงไปยึด จริงๆนะโยมลองมองแบบง่ายๆเลยเนาะขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าก็คือนี่แหละ ภาษาสมมติที่เรียกว่าว่าตัวเราเนาะอันนี้คือขันธ์ห้าทั้งหมดเลย ซึ่งไอ้โดยลำพังเพียงแต่ขันธ์ห้าเนี่ยถ้าไม่มีใครหลงยึดนะมันไม่มีปัญหาเลย เช่นไม่หลงยึดรูปมาเป็นเราไม่หลงยึดเวทนามาเป็นเราไม่หลงยึด สัญญามาเป็นเราไม่หลงยึดถือสังขารมาเป็นเราไม่ยึดถือวิญญาณมาเป็นเรา มันก็เป็นขันธ์ห้าตามปกติธรรมชาติธรรมดานะแต่ถ้าหลงไปยึดขันธ์ใดขันธ์หนึ่งหรือยึดทั้งหมดห้าขันธ์เนี่ยมีปัญหาแล้ว มันก็เป็นเราขึ้นมาทันทีเลยเป็นเราก็คือขันธ์ห้าเกิดดับใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องเกิดแล้วเราก็ต้องดับแล้วเราก็ต้องตายไป แต่ถ้าไม่ยึดก็มีแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นแล้วก็ขันธ์ห้าตั้งอยู่ขันธ์ห้าหมดไปดับไป เห็นไหมมันไม่มีใครทุกข์เลยมีแต่ขันธ์ห้าล้วนๆเลย นั่นเนี่ยไอ้เรื่องความเข้าใจถูกนี่แหละเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นปัญญา ทีนี้ ถ้าสมมติ ว่าโอเคถ้าไม่ยึดแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องพูดเลยก็ได้เพราะมันเป็นวิชาไปแล้วอะเนาะก็คือไม่ไม่เป็นเหตุให้ต้องมา เกิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเพราะว่ามันไม่ยึดแต่พอยึดเมื่อไหร่ปั๊บปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเนี่ยก็คือเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดนั่นเกิดนี่เกิดเกิดเกิดจนกระทั่งเกิดอุปาทานนะเป็นภพเป็นชาติและชรามรณะโน่นเป็นทุกข์ไปเลย เพราะนั้นเนี่ย เพียงแต่เข้าใจถูกแล้วก็ ไม่มีผู้ยึดถือเนี่ยจริงๆอ่ะมันดับสนิทแล้วดับสนิทไม่เหลือแห่งความเป็นทุกข์แล้ว เพราะนั้นน่ะที่เพียรก็คือเนี่ยให้รู้ตัวแล้วก็เข้าใจให้แจ่มแจ้งว่าตัวเนี่ย มันเป็นขันธ์ห้าจริงๆหรือว่าจะจะใช้สูตรอื่นก็ได้มันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนาะแล้วก็อากาศธาตุวิญญาณธาตุคือเป็นเรื่องของธาตุตามธรรมชาติหมดเลยไม่มีตัวตนเลย จะเรียนเรื่องธาตุก็ได้แต่จริงๆมันก็มันอันเดียวกันแหละเพียงแต่ว่า เรื่องธาตุเนี่ยเขาจำแนกแจกแจงให้มันเป็นธาตุซึ่ง มัน มันมันอาจจะเรียกว่าอาจจะสังเกตได้ยากแต่ มันเข้าใจว่าธาตุเป็นธรรมชาติได้ง่ายมากกว่าคือธาตุถ้าเป็นธาตุตามธรรมชาติมันก็ไม่เป็นเราอยู่แล้ว เออเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะ ถนัดแบบไหน
หลวงพ่อคะไอ้ถ้าสมมติว่าการที่เรานั่งดูความคิดอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ความคิดมันก็คือเป็นขันธ์ขันธ์หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่ แต่ทีนี้มันมันมีอวิชชาอยู่ตัวหนึ่งตอนตอนที่นั่งดูความคิดอ่ะ
ค่ะ
โยมลองดูจากการที่โยมปฏิบัติเนาะว่าเวลานั่งดูความคิดเนี่ยมันมีพฤติกรรมยังไง ก็คือความคิดโอเคความคิดเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าต้องต้องรู้ต้องเห็นเนาะว่าเวลามันเกิดมาก็ให้รู้ให้เห็น มันไม่เกิดก็ก็รู้ได้ว่ามันไม่เกิดมันเกิดก็รู้ได้ว่ามันเกิด แต่อวิชชาก็คือว่ามีเราเป็นผู้ดู ตรงนั้นแหละไอ้ตรงที่มีเราเป็นผู้ดูเนี่ยมันไม่เห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นสังขาร ตรงเนี้ยเป็นความแบบเขาเรียกว่าไม่รู้สึกตัว ตรงนี้โยมพอนึกออกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออคือมีเราเป็นผู้ดูมีเราเป็นผู้ปฏิบัติ แต่ไม่เห็นว่าไอ้ผู้ดูนี่ก็เป็นสังขาร หรือว่าไม่เห็นว่าไอ้ผู้ปฏิบัติก็เป็นสังขารเนี่ยคือจุดพลาด ถ้าไม่มีคนมาบอกตรงนี้รู้ได้ยากมาก แล้วก็จะเป็นเราเป็นผู้ดูอยู่เรื่อยไปเลย นะแล้วก็ยึดคือมันไม่เห็นเนี่ยพอไม่เห็นเสร็จมันก็เข้าไปเป็นเราเลยแต่ถ้าเห็นก็รู้ว่าไอ้ผู้นั่งดูลมผู้นั่งดูความคิดอ่ะหรือว่าไอ้เดินเดินดูความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้นั่งผู้เดินทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็คือสังขารรูปมันเดินไม่ใช่เราเดิน แต่ส่วนมากไม่เห็นตรงนี้ แต่ถ้าหลวงพ่อบอกตรงนี้เห็นได้แล้วเนาะใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะนั้นกลับมาเห็น เห็นผู้ดูด้วยอย่าดูแต่ลมอย่าดูแต่ความคิดอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยมันจะมีเราเป็นผู้ดู
ค่ะค่ะเข้าเข้าใจเลยค่ะหลวง
เออสาธุนะ
พ่ออืมตอนตอนแรกที่หลวงหลวงพ่อพูดว่าเออก็ดูธาตุไปหรือดูสติปัฏฐานไปอ๋อก็รู้สึกว่าเออเรา เหมือนกับว่าก็ มันเป็นแค่เห็นหรือดูแต่พอเราไปคิดว่าอ้าวแล้วถ้าดูความคิดเราก็เราก็เลยไปเป็นผู้ดูความคิดแล้วพอหล่วงพ่อทักขึ้นมาอีกอ้าวระวังเป็นผู้ดูอ๋อเราก็ต้องปล่อยผู้ดูหรือผู้เห็นอ๋อก็ออกมาเป็นแค่แบบ
ใช
เห็นหรือว่าดูเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันมีอ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อทวนเนาะสมมติว่าตอนแรกดูความคิด
ค่ะ
ความคิดก็เป็นสิ่งถูกดูแหละโอเครู้ได้นี่เนาะ เวลาเวลามีสติก็จะรู้ได้ว่ามันคิด แต่ผู้ดูเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ตัวสติแต่มันเป็นเราผู้ดูเลยนะ พอเป็นเราผู้ดูเสร็จแล้วกลายเป็นว่าเราเป็นทั้งผู้ดูผู้เห็นความคิดเห็นความคิดเกิดดับ แต่ไม่มีสติสัมปชัญญะที่มารู้ตัวเราที่เป็นผู้ดู ถ้ามีสติสัมปชัญญะมันจะรู้เลยว่าไอ้ตัวเราที่เป็นผู้นั่งดูผู้เดินดูเนี่ยเอ้ามันก็เป็นสังขารเหมือนกัน ตัวสติสัมปชัญญะก็เลย เหมือนกับว่าได้แต่รู้เราที่เป็นผู้ดูแล้ว ความเป็นเราก็จะหายไปคือความเป็นตัวตนก็จะหายไปส่วนตัวสติสัมปชัญญะก็เป็นความหลุดพ้นไปจาก หลุดพ้นไปจากไหนก็หลุดพ้นไปจากตัวเราที่เป็นผู้นั่งผู้ดูนี่ แล้วไอ้ตัวผู้นั่งผู้ดูมันก็ไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆใช่ไหมเพราะมันเกิดดับได้แต่ตัวสติ ตัวรู้สึกตัวตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้หลุดพ้น จาก การเป็นผู้ดู พอเข้าใจไหมสเต็ปของมัน
ค่ะเหมือนเราต้องมาดูไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่าต้องก็ต้องมีครูบาอาจารย์จริงๆนะคะหลวงพ่อ
อืม
ถูกต้องนี่แหละกัลยาณกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะ ต้องสอบถามคนที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ท่านจะชี้บอกได้ ดีแล้วที่โยมเข้ามาเนาะได้พูดคุยแต่ดูแล้วโยมก็มี น่าจะเเป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็ได้ยินได้ฟังมาก็ทำให้เข้าใจตรงนี้ง่าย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 ก็เรียกว่าเข้าใจได้ไม่ยาก เพราะอาจจะผ่านการได้รับการชี้แนะรวมทั้งภาคการปฏิบัติ เคยปฏิบัติมาแล้ว
ค่ะ
ถึงการที่แบบเคยได้รับการชี้แนะใหม่อะพระอาจารย์ไอ้หลวงเออเออหลวงพ่อคะแต่ว่าการมันก็ยัง ยังมีเราที่แบบไปหลงวันนี้หลวงพ่อก็มาชี้หนูอีกหนูก็เลยแบบโอ้ถ้าแล้วถ้าจะเห็นเองแต่จริงๆเราต้องเห็นเองให้ได้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เหมือนกับคำชี้แนะของของครูบาอาจารย์นะเขาเรียกว่าเป็นผู้ชี้ทาง แล้วก็เมื่อชี้ทางแล้วก็ฟังแล้วเข้าใจเนาะเหมือนกับว่าโดนใจอะคือถึงใจเข้าใจได้เนี่ย เอาเอาความเข้าใจเอาปัญญาตรงเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยไปไปฝึกต่อ ไปฝึกต่อ คือไปฝึกต่อก็คือหมายความว่า อย่างอื่นที่เคยฝึกมาแล้วเนี่ยตรงโน้นนะถือว่าอาจจะเป็นปัญญาขั้นรองๆแล้วแต่ตรงนี้มันเป็นปัญญาขั้นสูงกว่าก็เลยต้องใช้ปัญญาขั้นสูงกว่าก็คือ ฝึกรู้ที่จะให้รู้ตัวเราเวลาตอนนี้มันรู้ไม่ยากแล้วนี่เพราะว่า มีผู้บอกแล้วเช่นสมมติว่าต่อไปนะโยมก็จะเป็นเป็นผู้ดูลมใช่ไหมอาจจะนั่งดูลมก็ได้อาจจะเดินดูเอ้ยไม่ใช่ดูความคิดอ่ะ อาจจะนั่งดูก็ได้หรืออาจจะเดินดูก็ได้ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดสติรู้สึกตัวขึ้นมาว่าอ้าวมีเราเป็นผู้ดูมีเราเป็นผู้เพ่งมีเราเป็นผู้จ้องอีกแล้ว แล้วก็ทิ้งไอ้ตัวเราที่เป็นผู้ดูผู้จ้องอะว่าจริงๆไอ้ตัวนี้มันก็คือสังขารเหมือนกันมันไม่ใช่เรา ตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการทำลายตัวตนเป็นเป็นการทำลายเอ่อความเป็นอัตตาใช่ไหมเพราะมันเห็นแล้วนี่ว่าจริงๆมันก็คือสังขารมันเป็นอนัตตา แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยมันก็เป็นอัตตาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นเราเป็นเราเราดูความคิดไง
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เห็นโยมบอกว่าเข้าใจนะเอาความเข้าใจนี้แหละไปไปฝึกต่อ
ค่ะ
อ่า
ก็ไปพัฒนาค่ะ
ค่ะ ขอบขอบพระคุณกับหลวงพ่อมากค่ะเดี๋ยวหนูจะมาติดตามหลวงพ่อค่ะ
ก็คุณยานินต้องค่ะ ถ้า ถ้าคุณยานินเนี่ยจะรู้จักจิตได้ก็ต้องเห็นผู้รู้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณเห็นรู้แล้วก็เข้าใจ คุณแค่ดูอย่างผู้รู้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณแจ้งชัดอะ แม้แต่ผู้รู้ ผู้รู้อะค่ะ ก็ไม่มีเหมือนกัน
ผู้รู้ก็ไม่มีแต่ว่าขันธ์ห้าก็คือมีปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ มันก็ดำเนินปกติของมันไปค่ะ ค่ะ ก็
ขอบคุณค่ะ
ลองลองค่ะ <chuckles> ค่ะ สาธุนะคะ
ถูกค่ะขอบคุณค่ะ
การรู้ตัวเองนี่เนาะมันรู้แบบ มันถอนรากถอนโคนจริงแต่ถ้าไม่รู้ตัวเองเนี่ยเอาตัวเองไปรู้เนี่ยอย่างเหมือนเมื่อกี้ของโยมนะ ลองลองพิจารณาดูสิว่าถ้าสมมติบอกว่า ดูความคิด เขาเรียกว่าฝึกฝึกดูจิตนะนะดูความคิด โอเคความคิดเป็นสิ่งที่เกิดที่ดับถูกรู้ถูกเห็นแล้วล่ะ แต่ผู้ดูสิมันเป็นเราอ่ะ ทีนี้ถ้าไม่รู้จักผู้ดูนี่ก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยเรารู้เรารู้ความคิดเราเห็นความคิด แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะ รู้ว่าไอ้ผู้ดูเนี่ยที่ตั้งใจดูที่เป็นผู้เพ่งเนี่ย ไอ้ตัวสติสัมปชัญญะตรงนี้แหละมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาว่า ไอ้ผู้ที่นั่งดูผู้จ้องผู้เพ่งเนี่ยมันก็คือสังขารเหมือนกันแล้วก็เกิดดับเหมือนกันเห็นไหม พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าสิ่งถูกดูก็เป็นสังขารเกิดดับอืมไอ้ผู้ดูผู้เพ่งก็เป็นสังขารเกิดดับเนี่ยเท่ากับถอนรากถอนโคนได้แล้ว แต่ถ้าไม่รู้ผู้ดูนี่สิ โอ้โหมันก็นั่งดูทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่รู้ตัวสักทีว่าโอ้โหนี่ปฏิบัติธรรมมาสามชั่วโมงเป็นผู้ดูอยู่เนี่ย ก็กลายเป็นความเที่ยงไปใช่ไหมผู้ดูเป็นเที่ยงไปเป็นตัวเรา แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะพบว่าไอ้ผู้ดูมันก็เป็นสังขารเหมือนกัน ไอ้ผู้ดูก็ฝ่อหายตัวไปเพราะมันเป็นสังขารเกิดดับ ก็เหลือแต่สัตมาเหลือแต่สติสัมปชัญญะที่เป็นผู้รู้แจ้งอยู่ก็เป็นความหลุดพ้น มาจากสิ่งนั้นไป เห็นไหมมันหลุดพ้นได้ก็เพราะอะไรเพราะมีสติสัมปชัญญะ อันนี้แหละเป็นตัวหลุดเป็นตัวพ้น
อืมก็คืองานของหนูให้ดูตัวตัวที่เป็นผู้ดูแล้วก็
ก็ก็คือทำเหมือนเดิมแหละสมมติว่าโยมโยมจะใช้เหมือนเดิมเนาะแต่เดี๋ยวสติสัมปชัญญะมันก็จะนึกได้เองว่าอ่า มีเราเป็นผู้ดู <laughs> เงี้ยมันจะนึกได้เอง
ค่ะ
เออทำเหมือนเดิมเพื่อเพื่อทบทวนเพื่อจะให้เกิดการ การรู้ไอ้ตัวผู้ผู้ดูผู้เพ่งอ่ะนะเออทำเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็จะง่ายขึ้น พอ พอทำเหมือนเดิมปั๊บอ่ะเดี๋ยวสติสัมปชัญญะมันก็จะเห็นจะระลึกได้เพราะมันผ่านการฟังมาแล้วเนี่ยมันก็จะระลึกได้ดี เหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่หลวงพ่อพูดถึงว่าเออพวกเรายกโทรศัพท์ขึ้นมาดูสิ ใช่ไหมตอนแรกก็จะมีตัวเราเป็นผู้ยกโทรศัพท์ขึ้นมา พอตอนหลังดูไปดูมามันก็มีสติสัมปชัญญะคือรู้ตัวเราขึ้นมาว่าเราเป็นผู้ เป็นผู้มองโทรศัพท์เป็นผู้ถือโทรศัพท์เห็นไหมมันเห็นตัวเราแล้ว พอเห็นตัวเราปั๊บมันก็เข้าใจเลยว่าไอ้ตัวเราก็เป็นแค่สังขารเนาะเป็นขันธ์ห้าเกิดดับ ตัวสติสัมปชัญญะก็หลุดพ้นไปจาก ขันธ์ห้า หลุดพ้นไปจากตัวเราอะเพราะมันเป็นคนละสิ่งกันเป็นคนละประเภทกัน ตัวเราเป็นสิ่งที่สติระลึกได้แต่ตัวสติสัมปชัญญะเป็น เป็นจิตที่มีสติเออแล้วก็เห็นแล้วสุดท้ายมันก็รู้ว่า ไอ้ตัวเราผู้ถือถือโทรศัพท์เนี่ยเนี่ยมันเป็นสังขารทั้งพวงเลยนะ แต่สติก็ไม่ยึดถือก็ปล่อยวางทิ้งไปนะก็พ้นจากการยึดถือแล้วก็เป็นความหลุดไปเป็นความพ้นไป เนี่ยเรียกว่าพ้นไปได้เพราะมีสติและปัญญา แต่ถ้าไม่เห็นตัวเรานะมัวแต่เห็นแต่โทรศัพท์เนาะ หมดสิทธิ์เลยหมดสิทธิ์ที่จะปล่อยวางตัวตนหมดสิทธิ์ที่จะปล่อยวางขันธ์ห้า
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยเห็นทั้งภายนอกทั้งภายในนั่นแหละเห็นโทรศัพท์ด้วยอืม แต่อย่าลืมเห็นตัวเองด้วย แล้วก็เห็นลึกลงไปว่าไอ้ตัวเองนี่แหละนี่แหละคือสังขารคือขันธ์ห้าแล้วก็มันไม่เที่ยงแล้วก็ ยึดถือไม่ได้ก็ได้แค่รู้ <laughs> ได้แค่รู้ แค่รู้ก็คือรู้แล้วไม่ยึดอ่ะนะเออถ้ากับรู้แล้วปล่อยนะคือเหลือแต่แค่รู้
หรือว่า <chuckles>
หลวงพ่อคะ
หรืออย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะพี่พี่ก่อนเลยค่ะ
อ๋อ ไม่จะบอกว่า หรือว่าสังเกตอย่างงี้ก็ได้ค่ะว่า ผู้รู้เนี่ยจริง ๆ มันมี สอง แบบ จะว่า สอง แบบก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าผู้รู้ที่แบบว่า สั่นไปสั่นซ้ายทีขวาที หรือว่า เอ๊ะ รู้สึกไหว ๆ หรือเกิดอารมณ์ความคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อ ผุดความคิดอารมณ์ อันนี้คือกิเลสตัณหา อันนี้ทราบใช่ไหมคะ อ่า แต่ผู้รู้ที่แบบ ไม่อะไรกับใคร ไม่ ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีการกระทำอะไรเลย ไม่ เหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลยด้วยอะค่ะ อันนี้คือรู้ที่ บอกไม่ได้ บอกชื่อไม่ได้ด้วยค่ะว่ามันเป็นผู้รู้หรือว่า ว่า ว่ามัน เราเรียกมันเองนะคะว่ามันเป็นผู้รู้ เพราะฉะนั้นผู้รู้ที่ไม่ปรากฏดีกว่า อย่างที่หลวงพ่อเคยบอกนะคะ เป็นผู้รู้ที่ไม่ปรากฏ อ่ะ ให้สังเกตง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่หลงอะค่ะ ถ้ามันแบบ
วันนี้ก็ก็เลยได้ได้ได้แบบว่าความชัดเจนขึ้นมาก็คือผู้ดูกับสติสัมปชัญญะที่รู้แจ้งรู้สึกว่าเออมันก็คนละตัวจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วเข้าใจถูกแล้ว
ค่ะ แต่ก็พัฒนาไปอีกค่ะ ค่อยๆทำค่ะ แล้วก็คอยฟังเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะคอยสังเกตได้ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลวงพ่อจะชี้เพิ่มเติมนะเมื่อกี้ที่ที่โยมพูดขึ้นมาเนาะว่า เอ่อได้ความรู้เพิ่มเติมและก็รู้จักว่า ตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งตอนนี้มีตัวเราอีกแล้ว นึกไหมต้องมีสติรู้เท่าทันว่าไอ้ตัวเราที่เป็นผู้เข้าใจเนี่ย
อืม
ที่เป็นผู้เอามาบอกว่าเออเข้าใจแล้วเนี่ยเนี่ยต้องรู้ทันว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นสังขารเหมือนกัน
อืม
คือมันเป็นความไวของสติสัมปชัญญะเนาะคือมันไวมากหมายความว่าพอพูดปั๊บมันมันรู้เลยผู้พูด เออ เนาะแต่ว่านี่อันนี้หลวงพ่อบอกไว้แต่ว่าเดี๋ยวหนูพัฒนาได้อยู่แล้วเพราะว่า เอาตรงนู้นก่อนแล้วก็พอมาตรงนี้ปั๊บพอหนูพูดอะไรหนูเล่าอะไรหนูรู้อะไรมาปั๊บ มันก็จะรู้เราว่าเราเนี่ยเป็นผู้รู้ แต่เราเป็นผู้รู้ก็คือสังขารเหมือนกัน ง่ายแล้วทีเนี้ยพูดทีหนึ่งมันรู้ทีอ๋อโอ้ ก็เห็นสิ่งเกิดดับเนาะเห็นสิ่งเกิดดับเพราะว่า ตอนแรกมันอยู่เงียบๆนะสมมติตอนแรกหนูไม่ได้พูดไม่แสดงออกถึงว่ารู้ว่าเข้าใจเนาะ แต่พอพูดปั๊บมันเกิดการปรากฏตัวขึ้นมาสติสัมปชัญญะก็เห็นเลยแล้วก็รู้ว่าไอ้ที่เกิดนั่นแหละก็คือสังขารเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ไอ้นี่ก็ดับบึ๊บเดี๋ยวก็เกิดมาอีกว่าเอ้ยหนูรู้ทันแล้วอ่าพอบอกหนูรู้ทันปั๊บอ่าสติสัมปชัญญะรู้ทันอีกแล้วว่า
อ๋อ ก็คือไอ้ตัวที่บอกว่าหนูรู้ทันหนูเข้าใจอะไรเงี้ยก็คือต้องต้องเห็นมันอีกว่าอ๋อก็แค่สังขารเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นะแต่ค่อยๆนั่นนะเดี๋ยวมันจะมันจะนั่นไปก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะยุ่งยากในการปฏิบัติอันนี้หลวงพ่อพูดเหมือน
เพิ่ม
ค่ะค่ะค่ะ
พูดให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
เนาะพูดให้เข้าใจให้ให้ทำแบบเดิมนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆลำดับเอาเองแล้วก็จะเข้าใจแบบ เป็นปัจจตังอ่ะเข้าใจแบบเองเนี่ย
งั้นถ้าสมมตินะคะ
แต่เข้าใจได้เนาะที่หลวงพ่อชี้เนาะเมื่อกี้เนาะที่บอกว่าอ่าเราเป็นผู้รู้เนาะ
ก็ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็
เออดีมากเลย
มันก็มันก็เหมือนกับเราก็ปรุงของเราไปเรื่อยๆสมมติว่าเราแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ยัง ไม่ได้จบที่สติสัมปชัญญะอย่างนั้น หลวงพ่อคะถ้าสมมติว่าเราแบบไม่แบบคิดเลยได้ไหมอะเหมือนก็เราก็อยู่กับรู้ถึงแม้มันจะแบบ <laughs> เขาถึงแม้ว่าเราเรา เราจะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้คือแค่สติสัมปชัญญะรู้แจ้งแต่เราก็ถึงแม้เราจะแบบอ๋อคนละตัวแต่เราก็ไม่แบบไปปรุงแต่งตามมันเราก็อยู่กับสติสัมปชัญญะรู้แจ้ง
มันก็จะมีเราอีกแหละเราเป็นผู้อยู่กับสติ
อ๋อ เนี่ยก็ต้องเห็นเนาะ
เออคือตัวเราเนี่ยก็เรียกอวิชชานี่แหละถ้าถ้ารู้ไม่เท่าทันมันเป็นอวิชชาคือไปยึด ไปยึดอะไรไม่รู้มาเป็นตัวเป็นตนแต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันนะความเกิดขึ้นของ ของตัวเราเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นวิชาเออแล้วก็ดับอวิชชาไปความเป็นตัวเราก็หมดไป นะนะค่อยๆนะของหนูเดี๋ยวมันเมื่อกี้มันเรียงลำดับมาดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 มั่วตัวทีนี้จะ
ค่ะค่ะ
จะสับสน
ค่ะก็ก็คืออันแรกก็คือไอ้ที่ระหว่างที่ตัวเราเป็นผู้ดูอันเนี้ยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะชอบติดว่าแบบการที่เป็นผู้ดูหรือผู้รู้กับการที่เอาตัวเราไปดูไปรู้อันเนี้ย
เออ
หนูหนูหนูติดค่ะ
เออใช่ใช่นั่นแหละเริ่มรู้จักแล้วแหละทีนี้ก็ ลองลองไปให้ชำนาญนะเดี๋ยวก็จะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดมากขึ้นมากขึ้นเพราะเหมือนกับบอกทางไปละ
ถ้า
พูด
ถามต่อได้ไหมคะหลวงพ่อ
เออได้ได้ได้นี่คือ
หลวงพ่อคะหนูแค่อันนี้อาจจะแบบนอกเรื่องขอเป็นแค่แบบเป็นความรู้ประกอบหนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าการที่แบบจิตตกกระแสหรือว่าเป็นพระโสดาบันคือมันจะแตกต่างจากการที่เดินตรงตอนนี้ยังไงอะคะ
คือที่หลวงพ่อชี้บอกตรงนี้แหละคือให้มีความเห็นถูกต้องเนาะว่า สิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันน่ะ ให้เห็นว่าอันนั้นแหละมันเป็นสังขารเนาะสังขารก็คือมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะ ก็เมื่อเห็นอย่างนี้เข้าใจถูกก็จะรู้เลยว่า สิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่เรานะไม่ว่าส่วนที่ร่างกายส่วนที่เป็นรูปใช่ไหมส่วนที่เป็นรูปเนี่ยที่มันกำลังปรากฏขึ้นที่มันกำลังเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกเนี่ยนะอืม หรือว่าถ้าเห็นแต่จริงการเห็นรูปมันไม่ใช่เห็นด้วยตาเนาะมันต้องเห็นด้วยด้วยใจด้วยสติปัญญา แล้วก็เห็นว่าอ๋อไอ้รูปนั้นน่ะมันจริงๆอ่ะมันเป็นแค่สักแต่ว่ารูปมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา อันนี้เขาเรียกว่าเห็นถูกในเรื่องของรูปว่าเออรูปไม่ใช่เรานะแล้วก็นามธรรมที่มันเกิดเกิดดับดับที่มันปรากฏขึ้นเนี่ย มันก็เข้าใจถูกต้องว่าอ๋อสิ่งที่เกิดดับนี้มันก็ไม่ใช่เราเนาะ คือมีความเห็นถูกต้องทั้งรูปทั้งนามว่ามันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา นะ อันนี้ก็แล้วก็อีกอันมีอีกสองสองตัวก็คือ เหมือนกับว่าชัดเจนแล้วว่าอันเนี้ยคือเข้าใจถูกแล้วคือมันเป็นมันเป็นที่ว่าหมดสงสัยแล้ว นะเข้าใจอย่างถูกต้องเลยว่าอ๋อเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่อาศัยอิงเรื่องไอ้ความเชื่อความต่างๆที่ที่เคย เคยหลงเคยยึดนะเช่นพิธีพิธีต่างๆอะไรเนี้ยที่เคยยึดถือว่าอ๋ออันนั้นเป็นพิธีเป็นทางมรรค เป็นทางสู่มรรคผลนิพพานนะแต่พอเข้าใจเรื่องนี้ว่าไอ้เนี้ยมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันทิ้งพวกนู้นหมดเลยความเข้าใจพวกนั้นมันเป็นไร้สาระมาก ก็ไม่ไม่ไม่สงสัยไม่ลังเลละ ต้องต้องไปดูทฤษฎีแหละว่าพระ โสดาบันเนี่ยสิ่งที่ต้องละก็มีสังสังโยชน์สามใช่ไหมเออก็มีละความเห็นผิด ละสักกายทิฏฐินี่แหละแล้วก็พวกศีลพัตตปามาสต่างๆเนี่ยก็จะไม่งมงายจะไม่ไม่นั่นแหละ แล้วก็เห็นทางเลยว่าอ๋อ คือไม่สงสัยในเรื่องของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์แล้วก็คืออาศัยเนี่ยอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเป็นสรณะแล้วจะไม่อาศัยสิ่งอื่นแล้วอันนั้นเป็นทฤษฎีนะต้องไปดูหลวงพ่อไม่ค่อยแม่นยำเรื่องพวกนี้
ก็ก็ก็คือถ้าสมมติหนูเห็นว่าสังขารก็คือสังขารใจก็คือใจหรือว่าอะไรก็ตามแบบชัดเจนขาดแบบแยกไม่ไม่ไม่ไปหลงเป็นสังขารหรือว่าปรุงแต่งอะไรอีกอันนี้ก็ก็น่าจะ เป็นไปตาม แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ยัง ยังไม่เป็นเพราะว่ายังมีหนูอยู่
อย่าง อ๋อ
ยังมีหนูเป็นผู้เห็นอยู่เมื่อกี้พูดเองนะ
ค่ะอืม
ต้องไม่มีหนูไงมีแต่ขันธ์ห้ามีแต่รูปธรรมนามธรรมไม่มีหนูเลย
อืม
นึกออกเนาะเมื่อกี้เนาะเออเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์หลวงตาไม่หลวงพ่อ
อืม อืม อ่า